ข่าวมิดไนท์เที่ยงคืนฟุตบอลไทย by มาโน่ โปกิ้งสไตล์ประจำวันที่ 12 มกราคม 2564 โดยเฉพาะครั้งฟุตบอลไทยครับ เรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของเที่ยงคืนวันนี้กันดีก่อนครับ ว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยช่วงเที่ยงคืนวันนี้ กระหึ่มเมืองทองยืนยัน WP18 ไป J.League ยักษ์ 2 ทีมที่จะคว้าตัวในครั้งนี้มีอย่างแน่นอน โดยทางบิ๊กรวิยืนยันเองแล้วว่าวีรเทพเบอร์ 18 เมืองทองลุยเจแปนอย่างแน่นอน โดยทางคุณรวิโหลทองประธานใหญ่เมืองทองยูไนเต็ดนะฮะกล่าวเปิดเผยกับทางเพจบีบัมปะกงถึงอนาคตของนักเตะไทยที่จะไปค้าแข้งในเจลีกมาว่ายังไงก็จะได้เห็นกันอย่างแน่นอนในเร็วๆนี้ เพราะเมืองทองมี connection อยู่กับทั้งอุระวะเรดไดมอนด์และก็จูบิโรอิวาตะซึ่งเป็นพันธมิตรของเราอยู่แล้ว ส่วนคนต่อไปที่ได้ไปค้าแข้งแดนซามูไรคงจะเป็นเจ้าเตอร์วีรเทพป้อมพันธ์มิดฟิลด์ดีกรีทีมชาติไทยชุดแชมป์ซูซูกิคัพในครั้งนี้ โดยเรามีแผนที่จะปล่อยตัวเขาไปเล่นที่ญี่ปุ่นหลังจบฤดูกาลนี้ โดยจะไปในรูปแบบการยืมตัวก่อนนะฮะ เหมือนอย่างที่ทางเจ้าเจชนาธิปสงกสิน อุ้มธีรทรหรือมุ้ยธีรศิลป์แดงดา ถ้าพอใจในฝีเท้าค่อยเจรจาซื้อขาดกันในไทยหลัง ส่วนจะย้ายไปเล่นในทีมไหนยังไงก็ต้องติดตามกันต่อไปในครั้งนี้ แต่ตนนั้นยืนยันแล้วว่าเจ้าเตอได้ไปเล่นในเจลีกอย่างแน่นอน เป็นว่างานนี้ก็ต้องฝากติดแฮชแท็กเชียร์ไทยเชียร์ไม่เลิกเชียร์เจ้าเตอคนนี้กันด้วยนะครับ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีกว่า งานเข้าช้างศึกซะแล้วกุนซือทีมชาติไทยเผยส่งชุดไหนล่าแชมป์ AFF U23 ปี โดยการที่ทางทีมชาติไทยชุด U23 ปีนะฮะ ภายใต้การนำทัพของโค้ชโจ้งวรวุฒิศรีมะคะ มีภารกิจสำคัญเตรียมนำทีมไล่ล่าแชมป์ในรายการ AFF U23 ปีแชมเปี้ยนชิพ 2022 ซึ่งงานนี้ก็จะมีการแข่งขันขึ้นที่สนามพันล้านมรดกเตโซประเทศกัมพูชา ซึ่งล่าสุดโค้ชโจ้งวรวุฒิศรีมะคะได้เผยแผนงานชนิดเปิดใจเลยว่าเตรียมที่จะส่งผู้เล่นชุด U19 ปี หรือไม่ก็ส่งชุด U21 ปี ลงเล่นในรายการนี้เพราะยากที่จะขอตัวผู้เล่นจากทางสโมสร เนื่องด้วยจากทางทัวร์นาเมนต์คาบเกี่ยวกับการแข่งขันฟุตบอลลีกคัพพอดีซึ่งช่วงนั้นกำลังในช่วงเข้มข้นนะฮะ ช่วงโค้งสุดท้ายของฤดูกาลเลยก็ว่าได้ ตอนนี้ตนกับโค้ชโชคจะเดินทางดูฟอร์มของผู้เล่นจากไทย 1-3 ในแต่ละสนาม เพื่อจะเฟ้นหานักเตะเพื่อจะเตรียมความพร้อมในครั้งนี้ พร้อมกับบอกว่าอย่าไปเทียบกับชาติอื่นเลย เพราะชาติอื่นยังไม่ได้เล่นบอลลีก พวกเขาจึงส่งชุดเต็มมาได้ ส่วนของไทยลีกนั้นกำลังเข้มข้น ถ้าหากปล่อยไปทีมชาติส่งผลกระทบต่อสโมสร คงจำเป็นจะต้องเลือกเฉพาะรายการใหญ่ที่สำคัญแทน และต้องรอสรุปกันอีกครั้ง สุดท้ายจะส่งชุดไหน ทางนี้ทีมชาติไทยชุดU23 ปี จะลงแข่งขันในรายการ AFF U23 ปีแชมเปี้ยนชิพ 2022 ที่ประเทศกัมพูชา ระหว่างวันที่ 14-26 กุมภาพันธ์ โดยทีมชาติไทยอยู่ร่วมกลุ่มเวียดนามและก็สิงคโปร์ในครั้งนี้นะผมเป็นว่างานนี้มีแนวโน้มว่าจะส่งชุดU19 ปีลงนะฮะ ก็ไม่รู้จะจริงแท้แน่นอนขนาดไหนต้องรอดูกันต่อไป เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีกว่าครับ AFC ตีข่าวใหญ่คาวาซากิฟรอนตาเล่เซ็นชนาธิปสงกสินเพื่อจุดเปลี่ยนสำคัญในครั้งนี้ โดยงานนี้ทาง AFC หรือว่าทางสมาพันธ์ฟุตบอลแห่งเอเชียได้ข่าวถึงการย้ายทีมของชนาธิปสตาร์ทีมชาติไทยเซ็นสัญญากับทางคาวาซากิฟรอนตาเล่ในครั้งนี้ ซึ่งปกติแล้ว AFC เนี่ยไม่ค่อยจะมีการรายงานเรื่องของการโอนย้ายผู้เล่นให้เห็น ถ้าไม่ใช่ระดับท็อปของเอเชียจริงๆ แต่ครั้งนี้ถือเป็นดีลสะเทือนเอเชียจริงๆนะฮะ ซึ่งเป็นการโอนย้ายครั้งประวัติศาสตร์ของวงการฟุตบอลญี่ปุ่น ซึ่งลีกเบอร์หนึ่งของเอเชียที่ทางชนาธิปสร้างประวัติศาสตร์มูลค่าการโอนย้ายสูงสุดในลีกญี่ปุ่น ทาง AFC ได้ระบุไว้ว่าชนาธิปใช้เวลา 4 ฤดูกาลครึ่งนะฮะที่ผ่านมากับสโมสรฮอกไกโดเข้าร่วมกับทางคาวาซากิฟรอนตาเล่หลังจากนำทีมชาติไทยไปสู่ตำแหน่งแชมป์ AFF คัพที่สิงคโปร์เมื่อช่วงต้นเดือนที่ผ่านมา ซึ่งทาง AFC ยกเพลย์เมเกอร์รายนี้อยู่ในฟอร์มที่ยอดเยี่ยมทำไปทั้งสิ้น 4 ประตูในการแข่งขัน AFF Suzuki Cup ที่ประเทศสิงคโปร์ซึ่งจบการแข่งขันฐานะผู้ทำประตูสูงสุดร่วมพร้อมกับคว้าแชมป์ระดับภูมิภาคเป็นครั้งที่ 3 ในครั้งนี้ ซึ่งชนาธิปเข้าร่วมทีมคาวาซากิซึ่งเป็นทีมที่ใหญ่ในฟุตบอลญี่ปุ่นในฤดูกาลที่ผ่านมาโดยคว้าแชมป์เจลีก 4 ครั้งจาก 5 ครั้งหลังสุด พวกเขาพยายามดิ้นรนเพื่อที่จะเปลี่ยนการครอบงำนั้น เพื่อจะให้ประสบความสำเร็จในระดับ AFC Champions League โดยผลงานดีที่สุดของฟรอนตาเล่ในการแข่งขันชิงแชมป์สโมสรระดับทวีปนั้นเกิดขึ้นในปี 2560 เมื่อพวกเขาไปถึงรอบก่อนรองชนะเลิศเป็นครั้งที่ 3 หลังจากผ่านเข้ารอบ 8 ทีมสุดท้ายในปี 2550 และก็ปี 2552 ซึ่งนั่นหมายความว่าคาวาซากิต้องการเจชนาธิปสงกสินเข้ามาเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญเพื่อความสำเร็จในศึก AFC Champions League ในครั้งนี้ให้จงได้นั่นครับนะผมเป็นว่างานนี้ก็ถือว่าเป็นการจุดเปลี่ยนที่สำคัญจริงๆของชนาธิปคนนี้ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีกว่าครับ เวียดนามตีข่าวใหญ่เทียนหลินเอาชนะชนาธิปกัปตันทีมชาติไทยเลยนะ โดยสื่อยักษ์ใหญ่ของทางเวียดนาม VN Express รายงานข่าวใหญ่ว่าเทียนหลินอยู่เหนือชนาธิปในงานเอเชียนอวอร์ด โดยทางสื่อเวียดนามระบุเลยว่าเหงียนเทียนหลินกองหน้าซุปตาหลังอันดับที่ 27 ในการสำรวจผู้เล่นที่ดีที่สุดในเอเชียไป 2564 เหนือผู้เล่นไทยและก็จีน ซึ่งเทียนหลินอันดับที่ 27 อยู่เหนือกลุ่มผู้เล่น 7 คนได้แก่ธีราทรบุญมาทัน ชนาธิปสงกสิน ฮันฮิมบอน สุนินเชตรี เดยัน ดันจาโนวิช จาโรลิสดิน มาชาริปอฟ และก็อูเรอร์จากจีน ซึ่งในวันนี้โหวตโดยคณะกรรมการ 50 คน โดย 37 คนเป็นตัวแทนจากของทาง 37 สมาพันธ์ในเอเชีย และก็อีก 13 คนเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านฟุตบอล ผู้ตัดสินแต่ละคนจะรับรายชื่อผู้เล่น 25 คน เพื่อจะมาโหวตในครั้งนี้ ซึ่งในปี 2564 เทียนหลินทำได้ 7 ประตูให้กับทีมเวียดนาม โดย 4 ประตูเขายิงได้ในการแข่งขันฟุตบอลโลกปี 2022 รอบคัดเลือกรอบ 2 ช่วยให้เวียดนามผ่านเข้าสู่รอบคัดเลือกรอบที่ 3 ได้เป็นครั้งแรก ซึ่งในรอบนี้เทียนหลินก็ยิงเพิ่มไปอีก 2 ประตู ในนัดที่พบกับทางจีนและก็โอมาน แต่ประสิทธิภาพการทำงานของกองหน้าจากทางบินดองลดลงในศึก AFF คัพ 2020 เมื่อเขาทำได้เพียงแค่ 2 ประตูเท่านั้นโดยรางวัลผู้เล่นยอดเยี่ยมแห่งเอเชีย จัดโดยนิตยสารไททันสปอร์ตของจีน รางวัลนี้มอบให้กับผู้เล่นชาวเอเชีย หรือการเล่นให้กับสโมสรเอเชีย ที่ SON ครองอันดับ 1 7 ครั้ง ตั้งแต่ปี 2014 ถึง 2015 และก็ปี 2017 ถึง 2021 ในช่วง 2 ปีที่ผ่านมา ซึ่งคาสุเกะ ฮอนดะ และก็ชินจิ โอกาซากิ คืออันดับที่ 1 ในครั้งนี้ ก่อนที่ทางเชียนหลินจะมีเพียงแค่กองกลางเวียดนามคนเดียวเหงียนควงไห่ที่ได้รับอาการโหวตในรางวัลนี้ในปี 2018 โดยกวางไห่อยู่อันดับที่ 15 อีก1ปีต่อมามิดฟิลด์ชาวฮานอยก็ตกไปอยู่อันดับที่ 17 ในครั้งนี้ นะผมเป็นว่างานนี้เทียนหลินนะฮะที่ดูดีและมีภาษีที่ดีกว่านักเตะไทยอย่างนั้นเหรอครับ ผมว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีกว่าครับ ตำนานทีมชาติญี่ปุ่นโพสต์ถึงชนาธิปกองกลางทีมชาติไทย โดยเขาทำให้แฟนบอลคอนโซเลสโปรรักผมทั้งที่ยืนคนละฝั่งเลยนะ โดยทั้งเคนโงะนากามุระแข้งตำนาน ทีมชาติญี่ปุ่นของคาวาซากิฟรอนตาเล่โพสต์ถึงชนาธิปสงกระสินแนวรุกทีมชาติไทย หลังเปิดตัวเป็นสมาชิกใหม่ของทางฟรอนตาเล่พร้อมกับยืนยันจะเอาใจช่วยเต็มที่ โดยทางเคนโงะนากามุระคือหนึ่งในไอดอลของเมสซี่เจชนาธิปสงกระสินทั้งคู่เคยเผชิญหน้ากันบนเวทีญี่ปุ่นในช่วงที่ผ่านมาพร้อมกับได้มีโอกาสแลกเสื้อกันมาแล้วหนึ่งครั้ง ก่อนที่เขาคนนี้ตัดสินใจแขวนสตั๊ดในปีที่ผ่านมา และก็ได้โพสต์ถึงชนาธิปมาว่าเฮ้ยชนาเป็นคนที่ friendly เป็นอย่างมาก และมักจะมาคุยกับผมทุกครั้งที่เราเจอกันในสนาม ผมรู้สึกว่าคนที่ทางคอนเซปโปรรักผมมากนะ เพราะความ friendly เหล่านั้น ทั้งที่ผมยืนคนละฝั่งกับทีมของพวกเขาด้วยซ้ำไป ผมเองก็เคารพการตัดสินใจของชนา และก็พร้อมให้การสนับสนุนอย่างเต็มที่ในมุมมองของผม ฉันรอคอยที่ได้พบคุณในครั้งนี้ชนาธิปสงกระสิน นะผมเป็นว่างานนี้นะฮะด้วยความ friendly ความขี้เล่นของชนาธิปนะฮะทำให้เขามีเพื่อนมากมายในศึกเจลีกในครั้งนี้ และนี่ก็เป็นข่าวมิดไนท์เที่ยงคืนฟุตบอลไทย by Mano Poking Style ประจำวันที่ 12 มกราคม 2564 โดยใช้ว่าครั้งฟุตบอลไทยครับ